สาวกกระเป๋ายูนิเซ็กซ์ห้ามพลาดคลิปนี้เลย เพราะว่าเดี๋ยวโมสจะพาไปอัปเดตแฟชั่นไอคอนอีกคนหนึ่งที่มีความยูนิเซ็กซ์เยอะมากๆค่ะ นั่นก็คือคุณเจมมี่เจมส์ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ ในคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวโมสจะพามาอัปเดตแฟชั่นแล้วก็กระเป๋าใบล่าสุดของคุณเจมมี่เจมส์นะคะ เดี๋ยวจะส่องมาให้แบบว่าเจาะลึกเลย ซึ่งหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นสาวกแบรนด์ Chanel นะคะ เรียกได้ว่าเหมือน represent แบรนด์ได้ดีมากๆ คือเห็นปุ๊บแล้วรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย Chanel มันแบบมันสามารถ unisex ได้ขนาดนี้เลย วันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตให้ เพราะว่าจริงๆ โมสเคยส่องเขาไปแล้วนะ ในคลิปก่อนหน้านี้ ใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูได้เลยนะคะ แต่ว่าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากอัปเดตแฟชั่นล่าสุดอะไรเงี้ยก็มากันได้เลยค่ะ แต่เริ่มกันที่ใบแรกเลย แน่นอนว่าใบนี้เนี่ยต้องติดโผเข้ามาอยู่แล้วนะคะสำหรับตัว Chanel 22 นะคะ ซึ่งเขาก็ทำออกมาหลายไซส์หลายขนาดด้วยกัน แต่ว่าใบที่เห็นคุณเจมมี่เจมส์ถือบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นตัวกระเป๋า Chanel 22 ที่มันเป็นไซส์ที่เป็นไซส์คลาสสิกเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยไซส์ของเขาจะอยู่ที่ 38คูณ42คูณ8เซนติเมตรนะคะ วัสดุของกระเป๋าใบนี้จะเป็นหนังลูกวัวค่ะ จุดเด่นก็คือจะเป็นลาย quilt ที่มันมีความแบบช่องใหญ่กว่าปกติทำให้มันดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านหน้าเนี่ยมีโลโก้ Chanel ตัวใหญ่ๆ ให้รู้ไปเลยว่านี่คือกระเป๋าของ Chanel นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวสายสะพายที่คุณสามารถสะพายเป็น shoulder bag ได้นะคะ เปิดปิดเก็บของรูดอะไรต่างๆเนี่ยให้ความสะดวกมากๆในการใช้งานในแต่ละวัน เพราะว่าหนึ่งเลยคือกระเป๋าค่อนข้างจะจุของได้เยอะ พื้นที่ข้างในเนี่ยมันไม่ได้มีช่องเยอะแยะมากมาย ก็จะเป็นช่องใหญ่ 1 ช่องนะทำให้มีอะไรก็สามารถจับโยนเข้าไปเลย feel เหมือนใช้กระเป๋า tote bag เลยค่ะทุกคน แต่ว่ามีความเป็นแฟชั่นมากกว่านั่นเอง ใบนี้ค่ะราคาอยู่ที่ 26,500 บาทค่ะ แล้วแน่นอนว่าราคาก็จะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ แน่นอนนะ ตอนนี้เนี่ยวันที่ถ่ายคลิปราคานี้แต่ว่าวันอัพคลิปเนี่ยราคาพุ่งไปแล้วก็มีทุกคนก็สามารถไปเช็คราคาได้นะคะที่เว็บไซต์ของ chanel.com ได้เลย ส่วนใบต่อไปค่ะก็เป็นอีกหนึ่งใบที่เป็น iconic ของแบรนด์ Chanel ไปแล้วเหมือนกันนั่นก็คือตัว Chanel 19 ค่ะ ใครที่ชอบกระเป๋าแนวแบบว่า flap bag นะคะแต่ว่าอยากให้มันดูมีความเด็กมีความวัยรุ่นมีความโมเดิร์นมากยิ่งขึ้นโมสว่าเราลองหนีจากพวกคลาสสิกมาเป็น Chanel 19 ก็น่าสนใจเหมือนกัน อย่างเช่นใบนี้ค่ะที่เจมมี่เจมส์ใช้นะคะ เขาเลือกใช้เป็นสีขาวเนี่ยซึ่งสีขาวเนี่ยมันก็ไม่ได้ขาวแบบขาวจั๊วทุกคนมันจะเป็นขาวแบบขาว off-white นะคะซึ่งมันให้ความนุ่มนวลแล้วก็สามารถเอาไป match กับเสื้อผ้าต่างๆ ได้ง่ายกว่าสีขาวแบบที่มันขาวขาวนั่นเอง ตัวนี้ค่ะจะเป็นไซส์ที่เป็นไซส์ large นะคะ ตัวขนาดของเขาจะอยู่ที่ 20คูณ30คูณ10เซนติเมตรค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นวัสดุที่ทำมาจากหนังลูกแกะเคลือบเงานะคะ แล้วก็ตัวกระเป๋าเนี่ยก็จะมีการใช้ material ที่เป็นโลหะสีทอง สีเงินนะคะ แล้วก็มีโลหะที่เป็นเคลือบรูทีเนียมเนี่ยผสมผสมกันไปทำให้ใบนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งใบที่คุณสามารถเอาไป matching กับตัวที่ เป็นเครื่องประดับต่างๆนะถ้าเป็นสาวๆเป็นผู้หญิงเนี้ยเอาไปใส่คู่กับต่างหูนะก็สามารถมีตัวเลือกมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ใช่แค่แบบว่าตัวโซ่เนี่ยเป็นสีทอง แล้วต่างหูก็เลยต้องเป็นสีทองตัวนี้เนี่ยมัน mix หลายๆ วัสดุเข้าด้วยกันทำให้ใส่ต่างหูสีเงินก็ได้ ต่างหูที่มันเป็นสีทองวินเทจก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วถ้าเป็นคุณผู้ชายเนี่ยก็ไป match กับพวกสร้อยคอได้สร้อยข้อมือได้นะหรือว่าต่างหูก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันทำให้ใบนี้เนี่ยไม่แปลกใจเลยว่ามันจะได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ราคาตอนนี้ค่ะอยู่ที่ 239,000 บาทค่ะ และใบต่อมาที่เขาใช้นะบอกเลยว่ามันเป็นใบที่เขาถือบ่อยมากมอสเห็นใน Instagram เนี่ยเจมี่เจมส์ถือกระเป๋าใบนี้ค่อนข้างจะแบบทุก week เลยก็ว่าได้ค่ะทุกคน เป็นอีกหนึ่งใบโปรดของเขาแน่นอนนั่นก็คือตัว Chanel 22 นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมาเป็นแบบ backpack หรือว่ากระเป๋าเป้นั่นเอง ตัวนี้ค่ะจะเป็น Chanel 22 เป็นกระเป๋าสะพายหลังใบใหญ่นะคะ แน่นอนว่าจุของได้เยอะอีกเช่นเคย หยิบของเข้าออกได้ง่ายๆนะคะด้านในเป็นช่องกว้างๆเลย ไซส์ของกระเป๋าเนี่ยจะอยู่ที่ 51คูณ40คูณ9เซนติเมตรนะคะ วัสดุของกระเป๋าใบนี้ค่ะทำจากหนังลูกวัวค่ะทำให้มีความทนทานสามารถใช้งานได้ทุกวันแล้วก็ไม่เป็นรอยขีดข่วนได้ง่ายเท่ากับหนังลูกแกะด้วยนะ ตัวสายโซ่ค่ะแน่นอนว่าเป็น iconic ของแบรนด์ Chanel อยู่แล้วเนี่ยที่ใช้โซ่กับหนังเอามาพันเข้าด้วยกัน แต่ความพิเศษก็คือกระเป๋าใบนี้สามารถถือเป็น top handle ได้ด้วยนะ เขามีตัว top handle เนี่ยใส่มาให้แยกไว้เลยค่ะ ถ้าใครเป็นสายถ่ายรูปนะบอกเลยว่าใบนี้คือจึ้งเพราะว่าแบบเอามาสะพายอะไรเงี้ยมันก็มี feel แบบว่าทั้งหนังทั้งโซ่อะไรเงี้ยมันดูมี texture มากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวกระเป๋าเนี่ยมันมี top handle ให้ใช่ไหมบางทีแบบไปคาเฟ่แล้วก็ใช้ feel แบบกระเป๋าถือนู่นนี่นั่น เป็นกระเป๋าที่ใช้เป็น prop ถ่ายรูปได้แบบดีสุดๆ แล้วก็ใส่ของได้เยอะมากจริงๆสำหรับใบนี้ค่ะราคาอยู่ที่ 26,500 บาทค่ะ เราไปดูกันที่ใบต่อไปกันเลยบอกเลยว่าใบนี้เนี่ย exclusive สุดๆนะคะ นั่นก็คือตัว Chanel Paris New York Street Spirit Waist Bag นะคะ ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือมันจะมีตัวลาย Graffiti Print Canvas ให้นะคะ ก็คือตัวกระเป๋าเนี่ยเห็นแล้วมันจะเหมือน feel คล้ายๆ แบบเอ้ยเป็นหนังหรือเปล่า เป็นอะไรหรือเปล่าจริงๆเนี่ยมันเป็น Canvas ค่ะทุกคนที่เขาเอามา print ลายที่มันเหมือนเป็นลายพ่นผนังพ่นกำแพงพวกกราฟฟิตี้เอาไว้บนกระเป๋าอีกทีหนึ่งไซส์ของเขาค่ะจะอยู่ที่ 8.5คูณ13คูณ3 นิ้วนะคะ ตัวสายเนี่ยสามารถ drop ได้อยู่ที่ 14-16 นิ้ว ด้านในเปิดเข้าไปจะเป็นช่องโล่งๆ แล้วก็มีผ้าที่เป็นสีแดงแบบแดงเบอร์กันดี้ซับในเอาไว้ให้ด้านในนะคะ ช่องก็จะใหญ่มากใส่ของได้เยอะมาก แล้วก็มีช่องซิปเล็กๆ เอาไว้ใส่พวกของมีค่าอย่างเช่นบัตรหรือโทรศัพท์อะไรให้แยกเอาไว้ด้วย ตัวนี้ค่ะต้องบอกว่ามันมีความพิเศษที่ทำไมถึงบอกว่ามัน Exclusive มากๆ เพราะว่า 1 เลยคือดีไซน์ที่เขาทำออกมาเป็น belt bag แล้ว 1 2 คือตัววัสดุส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทาง Chanel เนี่ยจะใช้หนังเป็นส่วนใหญ่หรือว่าถ้าจะใช้วัสดุผ้าก็จะเป็นผ้าทวีตถูกไหมคะ แต่ใบนี้เขาเลือกใช้เป็นผ้า canvas นะคะแล้วก็มีการ print ลายนะคะที่เป็นลายสเปรย์กราฟฟิตี้ลงไปนะคะ โดยที่ลายต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้แบบ print ไปมั่วๆซั่วๆนะคะเขาก็มี print ตัว ลายที่เป็น CC Monogram Logo ลงไปนะคะแล้วก็มีตัวที่อยู่ของ Shop Chanel ที่ Paris ที่เป็น flagship เนี่ยเอาไว้บนกระเป๋าด้วย นอกจากนั้นค่ะตัวฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยก็มีความ unique มากๆนะคะเขาเลือกใช้เป็นสีทองนะแล้วก็เป็นสีทองที่ทำให้เป็นสี matte ด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่เคยเห็น Chanel ทำมาก่อน ใบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นมากกว่ากระเป๋าแต่มันคืองานศิลปะชิ้นหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ ราคาตอนนี้บอกได้เลยว่ามันโซดเอาไปเรียบร้อยแล้วนะคะเนื่องจากว่ามันไม่ใช่คอลเลคชันล่าสุดนะแล้วก็ใครที่อยากจะได้เนี่ยลองไปหาพวกเว็บ resale ต่างๆ ได้ ราคาเขาก็จะอยู่ที่ประมาณแสนกว่าๆค่ะ ทุกคนก็ลองไปหาดูได้ที่เว็บ resale ต่างๆ และอีกหนึ่งใบนะคะที่บอกได้เลยว่าถือออกมาแล้วมันเก๋มากๆ เป็นอีกหนึ่งใบที่เป็น belt bag ที่เห็นน้องใช้เยอะเหมือนกัน ก็คือกระเป๋าใบนี้เลยค่ะ Chanel 19 Belt Bag Blue นะคะ ตัวนี้เนี่ยวัสดุของเขาก็จะเป็นวัสดุเดนิมเลยแบบที่ทุกคนเห็นกันเลยนะคะ เป็น Chanel 19 ที่เขาทำออกมาในรูปแบบของกระเป๋าคาดเอวนะคะ หรือว่า belt bag นั่นเอง ใบนี้ค่ะไซส์ของเขาจะอยู่ที่ 6.5 คูณ 4.5 คูณ 2 นิ้วนะคะ ส่วนตัวสายเนี่ยสามารถ drop ได้ถึง 22.5 นิ้วเลยทีเดียว วัสดุตัวนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเดนิมทั้งหมด แต่ก็ยังมีความสอดแทรกความหรูหราในการใช้ตัวสายนะคะ ที่มาผสมผสานกับวัสดุของหนังด้วย ส่วนตัวกระเป๋านะคะ ตัวนี้จะเป็นฝา flap ค่ะทุกคน มีการประดับด้วยตัว CC โลโก้ใหญ่ๆ ตามแบบฉบับของ Chanel 19 เลย เมื่อเปิดเข้าไปแล้วค่ะ ด้านในก็จะเป็นการบุด้วยผ้าเป็น fabric นะคะ ด้านในเช่นเดียวกันทำให้วิธีการใช้งานเนี่ยใครที่ไม่ค่อยระมัดระวังโมสจะไม่ค่อยแนะนำใบนี้ให้นะคะ เพราะว่ากระเป๋าที่มันเป็นผ้าเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบดูดน้ำดูดอะไรได้ง่ายเผื่อว่าใครที่อยากจะไปออกงานเนี่ยต้องระวังในเรื่องของไวน์ต่างๆ น้ำต่างๆนะเพราะว่ามันดูดซับได้ไวมากและทำความสะอาดได้ค่อนข้างยากเลย แต่ว่าถ้าอยากได้กระเป๋าที่แบบหยวนๆได้ใช้กลางวันได้ใช้กลางคืนได้ต้องระวังแต่ไม่มากอะไรเงี้ยโมสว่าโอเคใบนี้สามารถทำได้นะคะถือกลางวันเนี่ยมันดูเป็นกระเป๋าแบบเท่ๆเก๋ๆนะคะ แต่ว่าใครที่อยากจะถือคืนก็ถอดสายออกนะคะ หรือว่าเก็บสายไว้ข้างในก็ได้ถือเป็นคลัชก็ยังน่ารักอยู่สำหรับกระเป๋าตัวนี้ ใบนี้ค่ะก็เช่นเดียวกันนะคะโซเอาไปเรียบร้อยแล้วนะคะใครที่อยากได้ก็ต้องไปดูเว็บไซต์ที่เป็นแบบเว็บ resale เอานะซึ่งตอนนี้ที่ไทยโมสว่าน่าจะหายากละใครอยากได้อาจจะต้องดูเว็บไซต์ที่เป็นต่างประเทศแล้วก็ให้เขา ship เข้ามาแทน ราคาเนี่ยเวลาที่แปลงเป็นเงินไทยแล้วมันก็จะอยู่ที่ประมาณแสนกว่าๆเช่นเดียวกันนะคะตามแบบ feel ของราคาของ Chanel เลยนะ แต่ด้วยความที่มันเป็นผ้าราคามันจะไม่สูงเท่ากับแบบที่เป็นหนังแน่นอน ใครที่อยากได้ก็ลองไปตามหาดูได้ค่ะ ทุกคนชอบใบไหนกันที่สุดคะสำหรับตัวโมสเองเนี่ยโมสชอบตัวกระเป๋าที่เป็นรุ่น Chanel 22 นะเพราะว่าหนึ่งเลยมันเหมาะสำหรับคนบ้าหอบฟางอย่างโมสมากๆนะคะ ไปที่ไหนไปอะไรยังไงก็คือต้องมีของใช้ที่แบบมันไม่จำเป็นอะอยู่ข้างในให้เยอะที่สุดนะคะเป็นคนบ้าหนึ่งคนนั่นเอง ใครที่แบบของเยอะๆก็น่าจะชอบแบบรุ่น Chanel 22 เหมือนโมสนะแต่ว่าคุณดูอยู่ตอนนี้เนี่ยคุณรู้สึกว่าใบไหนเนี่ยมันแบบเอ้ยโดนใจมากที่สุด คอมเมนต์บอกมาหน่อยที่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า แล้วก็ใครที่อยากให้โมสพาไปส่องกระเป๋าแบรนด์เนมของดาราคนไหนเซเลบคนไหนนะคะหรือว่าแฟชั่นไอคอนท่านไหนที่แบบจึ้งๆนะคะ เขียนมาได้เลย คอมเมนต์บอกโมสหน่อยนะคะว่าใครที่แบบต้องส่องคนนี้ต้องแบบเจาะให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวโมสจะไปตามส่องให้แน่นอน แล้วถ้าคุณชอบแฟชั่นแบรนด์เนมแบบนี้แล้วก็ไม่อยากพลาดในการตัดสินใจซื้อแบรนด์เนมกดติดตามช่อง Catzilla Most เอาไว้ได้เลย ตอนนี้ใกล้จะไปถึง 50,000 Subscriber กันแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยที่ช่วยกันติดตาม ใครยังไม่กดติดตามนะคะ กดได้เลย แล้วเดี๋ยว 50,000 sub เรามาดูกันว่ามีอะไรมาเซอร์ไพรส์ทุกคนกันนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย